มึงไม่สู้คนมึงอายเขาไหม เราเป็นลูกผู้ชายไม่สู้คนมันเสียชื่อ
เสียชื่อมาปลื้มไหมเราไม่โจ้คนเราเสียชื่อแต่ถ้าเราโจ้บางทีเราอาจจะเสียชีวิตนะ เสียชื่อเปลี่ยนได้เสียชีวิตไม่แล้ว ถึงผมชื่อนี้ก็ไม่ใจรวยแล้วนี่เปลี่ยนไม่กันได้ยังไม่ได้เห็นไหมอย่าเสียชีวิตเลยนะใช่ไหม รวยไรก็ ม่วงปลัดดอยกึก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  ม่วงคนตอนน้ำ
มึงไม่สู้ใช่ไหมทองมึงไม่สู้กูฆ่ามึงแน่
ไรไรสู้กันละ และจบกันกับเราเพเราปักจวดเรา ใจอะไร
กูชอบดาราทิพย์มานานแล้ว
อย่าไปปล้ำแต่กับคนยิงกันไม่ได้นะคนเราไทยเพราะผู้ยิงมากแล้วก็บอยเสียอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อรู้แล้วนะรู้แล้วนะ
ทำไม
มึงเล่นแต่กับกูแกล้งด้วยแล้วกรานกู แกล้งกับคนเปรตมาแรง แม่มช่วยเรือหัวกับมันก็บอกเรานานดู กูบอกกี่คนแล้วว่าอย่าไปปล้ำไม่ได้ปล้ำแต่ในผู้หญิงก็ลุย คนหญิงเปรียบเสมือนปลาแต่แรงกันเดียวผู้หญิงอ่ะเออแต่ไปแค่เลยผู้หญิงเปรียบเสมือนปลามันมีหลายปลาเลยมาเมียเราหรือว่าน้องเมียหรือเมียเพื่อน ถ้าสมมติว่า น้องเมียเปรียบเหมือนปลาไรทุกปลาเอิญปลาทอง ช่วยได้แค่มองแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ กลัวลูกขวานแม่ยายจะหล่นลงบนหมอมอ๋อ นั่นนั่นน้องเมียเออ แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายามช่วยหอมแต่จะไปจืดอ๋อ แม่ไม้เออ
ถ้า
เมียเพื่อนเมียเพื่อนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา ช่วยมิ้นต้องแค้นกินไม่ลุยเหลือนไวไปหน่อย อันเนอ พอยังเปลี่ยนกูได้ตำราเป๊ะ คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำก้องเผื่อนมันไม่ดี
หยุดพูดไอ้เปรตเลย สมัยนี้ก็เอาของเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อย่าปล้ำ เมียเผื่อนพวกเผื่อนที่ไม่ใช่สมบัติเราปลาจันหวานเลยอย่าไปพึ่งปลาส้มมีอยู่แต่มีไอ้พอใจในจริงที่เรามีไอ้คนไม่พอใจเลยดูไม่มีนี่ มาอย่างเมียละคนไม่เลยอย่าว่าจริง
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูอยากได้นางมาเป็นคู่เมียเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูเอาทั้งนั้น
ปรำจริงว่าอย่าไปมั่วมึงเชื่อกูจะต้องเออคนเรานะต้องนะ ทำใจตื้อก้องเท่าใดแหละกันไปปรำกับเมียเผื่อนพวกเผื่อนนี่เดี๋ยวปลงแม่ที่หาดื้อเชื่อกูแต่กูไม่ กูกันคนหนึ่งไม้กับเมียเผื่อนไม่ยุ่งเลยอย่าเล่นว่าตัวอย่าเล่นว่า เขาลือกันตั้งการติดมึงได้กับแม่เลี้ยงฮะจริงไหมเหมือนเมียพอนุ เกี่ยวได้กับเมียเผื่อนละ พออย่างไงกูละ คนเปรียได้ได้ได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอใครให้ใครบอกให้ละ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้จูรู้กันเพื่อกันนั่นนะจูรู้เพื่อตูมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจำยุ่งยากกันร้อยนี่มึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรก็น้องแม่ แม่เลี้ยงอย่าเพื่อเราหลบพัวอ๋อ แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอพี่พอ พี่พอเออเปื่อนเปื่อนกันเลยร้อนอ้าว หานลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนมแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าชนกันอยู่มันผีกับน้อง ช่อยพอกับลูก วันนั้นกูดูดนมแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาได้ก็เรียกปึ้งกือ ตัวเองอยู่ลอยตายห้องเลยเนี่ย คนพี่ไรอะเกิดมาทุนตั้งน้ำยางอยู่บนหัว หอกอยู่ แม่เอ้ย ใจแต่ตอนที่แม่มึงตองพร้อมไปรักทาวัดเออกูเกลียดต่อหน้าคนในตายแน่ในตายแน่มาดูตู้คน กูเกลียดนักหน้าวันนี้เราไปนั่งกินเหล้าอยู่คนอยู่ละไล่คนมาตึ้งหยุ่มมิวอยู่กูเรียกป้าวิ่ง ปฏิคน มึงไปตัดออกเลยที่ไปแต่อยู่วันเนี่ยแต่ทำไรกูปวดได้ไหวปักพ้น วันนี้กลับมาจากเมาเมียไม่ปวดตัวให้กูเคว้นอยู่เนี่ย ท่านแน่นอนกับตาผู้รับหลุงกัน ดีไปไอ้บ้าเออน้ำขาดีตายเออแล้ว อยู่กับพี่ความทุกข์ให้ได้หวะแต่เรา มึงหัวหน้ารำคาญ เย่นอนแก่ตะกี้ก็ไม่ได้พลัก มานอนแก่กูแล้วอ้อมนายนี่มิ่นสมไม่ตายเออ กินหนักหน้ากินสม แม่เอ้ยเดี๋ยวมิ่นเกี้ยวอยู่วึบวึบ
ดีใจเห็นหนังตะลุงมาแสดงที่นี่ก็ไม่เคยเห็น ก็แปลกดีเหมือนกันเมื่อค่ำนึกว่าหนังชาย มาถามมันก็ฉายตอนไหนก็เห็นมันหลายจอเหลือเกิน อ๋อนี่หนังลุงอ่ะ
ครับหนังลุง
คืนเท่าไหร่อ่ะ
ก็แล้วแต่ใกล้ไกล
อ๋อถ้าไกลนี่ถูก
ไกลก็ยิ่งแพงสิครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเปลืองน้ำมัน
อ๋อไม่ได้เดินมาเลย
อ้าว ถ้าใครจะเดินหาบไม้ไม่ต้อง
อ๋อมารถเหรอ
ครับ
โอ้นั่นจออะไรอะจอแทรกเตอร์
โปรเจคเตอร์ครับ
อ๋อ
ไม่พารถดันมาด้วยเหรอครับ
อ๋อเก่งนะหนังตะลุง ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่จอเล็ก
เคยดูไหมครับหนังตะลุง
ๆไม่เคย
ไม่เคย
อืม วันก่อนไปนครทีนึงไปซื้อไอ้ตัวหนังที่เป็นหนังควาย เอามาตั้งไว้มดขึ้น
นี่
อ่า
โอ้
นี่พูดกี่คนอ่ะ
พูดคนเดียวครับ
พูดคนเดียวบ้านะ
อ้าว แล้วบ้าทำไม
คนพูดคนเดียวไม่เต็มเต็งอ่ะ ฉันไม่เคยพูดคนเดียวสักคนเลย
อาจารย์บวชนานนะ
บวชนานด้วย
อืมดีใจมาเจออาจารย์
อยู่สุพรรณเมื่อก่อน
อยู่ไหนนะ
อยู่สุพรรณ รู้จักไหมสุพรรณ
ที่เขาใส่ในดินปืน
เออเออน่าจะใช่อ่ะ
อยู่ไหนครับสุพรรณ
สองพี่น้อง
ไม่มีคนคบเลยเหรอครับ อยู่กันสองพี่น้อง
เออ ภวันตุติ
อ๋อ ทำไม
เอวังไม่รู้จะพูดอะไร อยู่อำเภอช่องพี่น้อง
อำเภอช่องพี่น้อง
อ่าเคยไปไหม
ไม่เคยครับ
เออเดี๋ยวจะรับไป
อยู่วัดไร่ขิงนานแล้ว
อยู่นานแล้วคิดว่า เนี่ยปีหน้าเดือนเมษายนนี่ที่วัดไร่ขิงมีงานว่าจะติดต่อหนังเนี่ยมาแสดง สักคืนได้ไหม
ได้ครับมีงานอะไรครับ
พอช่วงเมษาที่ วัดไร่ขิงของเรานี่จัดงานสิบคืนพอดีจะมีการฝัง ลูกละ
นุกก่อน
เล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เข่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราชีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นคลอนั่น ทำไรหวังตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอแค่เตะบุง
ก็หอแค่เตะบุง ไม่อ่อนปอบ ตุ่มตายโหง แคว้นกุโยห้ามมาเตะปี หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปหนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครยะ
ช่วยเองนั่นแหละ
อืมปากว่านเดี๋ยวยิกปากคาดเลยแหละ
ยิกกูยิกปากลองเล่จะบิดว่านุ่มตายนะ
เดี๋ยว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  ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลกว่ายิ่งกูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรดุดคูดดุดคูดจะบอก นะจ๊ะ
จ้า
ควายหญิงจ๋า
จากฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหนน้องไม่เคยโดนหอมอ่ะ
ไม่เคยโดนหอมกูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆกับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นหน่อย นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ข้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแข็ง
ไล่ยังเราแหลมเป่าๆด้วยจู
ทำไรวังวังกันบ้างดิ
ออนไลน์เปรตนู้น
สัปเหร่อวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด
โอ้โห แกใกล้อยู่ลูก นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าเออแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำอะไรแปลก
พี่บายอนี่ พี่เอายางรถมากริง
ๆไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อีตายโอกแล้ว ให้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้ก้อง นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่ผีไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไงโอ้ โอ้
หน่อไม้ก้อนนี้แต่งวังวังนั้น หัววิจอมอมาบังดิด วังไงดิด
ก็อย่าเบางั้นมูเล่มด้วยชุบ